โอ้ยเสียงก่อน
พี่อ้อนกินอะไรอะคะ
กินตำต้อง
เอ้า
ตำต้อง
ไหนบอกพี่อ้อนไม่กินปลาร้าไง
เพิ่งหัดกิน ตำต้องใส่ปลาร้า
เป็นไงคะอร่อยไหม
มันก็แบบว่าอร่อยมาก
อืม ดัดจริตเนาะ
ตอนแรกก็แบบ แบบพอมันเข้าไปในปากแล้วหน่อยนะ มันละมุนอ่ะตำต้องใส่ปลาร้า
ละมุนละหนึ่ง
ละลายในปากเนี่ย
มันขึ้นมาจมูกเข้าไปในโพรงหัวใจ แล้วมันก็แบบว่าโอ้ย
โป่งหัวใจ จบการศึกษาโรงเรียนไหน กดโป้งหัวใจ
นี่แหละเข้าบ้านกินผ้าหัวใจ
โรงเรียนนะเข้าโรงเรียนเอาไก่แรกออกแกพูดเสียงดังนะแก มึงล่ะ ออกโรงเรียนยังไงอ่ะ มึงจบไหม มึงเอาอะไรแรกออก
แกปุ๋ยขี้งัวไปแล้ว
อ้อนก็กินปลาร้านะคะ คือว่าคลิปก่อนมันมีคลิปหยอกกันเล่น
วันนั้นมันก็แหลเฉย
วันนั้นตอแหล ตอแหลแล้วก็แกล้งกันเล่นเรื่องปลาร้านี่แหละอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วปลาร้าอร่อยมากเลยนะคะ
อันนี้เป็นแบมธนวัฒน์เลยกินได้ แต่ถ้าเป็นเจสันกินไม่ได้
เจสัน
กินปลาแดก
ไม่ได้หรอตายแล้วเจสัน
แต่เป็นแบมธนวัฒน์เลยกินได้
มันก็อร่อยเนาะมันละมุนมากเลยนะปลาร้าเนาะ ปลาร้า โอเคนะคะ